สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูซ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมาในห้องเรียนวิชาเสริมประสบการณ์ หน่วยเรื่องสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา เด็กๆ พร้อมที่จะเข้าห้องเรียนกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องสิ่งต่างๆ รอบตัวเรากันค่ะ สิ่งต่างๆ รอบตัวเราเด็กๆทราบไหมคะว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ดังนี้คือ หนึ่ง. สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเอง โดยที่ไม่มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มนุษย์ก็จะนำมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ สอง. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทุกอย่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแวดล้อมประเภทแรกกันนะคะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สิ่งเหล่านี้มีทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ที่มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ต้นไม้ ภูเขา เทือกเขา พระอาทิตย์ ดวงจันทร์ สัตว์ป่าต่างๆ ก้อนเมฆ สายลม แหล่งน้ำธรรมชาติ แม่น้ำ ลำคลอง ทะเลและมหาสมุทร ต้นไม้ใบหญ้า พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ธรรมชาติล้วนสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดโดยที่มนุษย์เป็นผู้ไปเอานำเอาสิ่งนี้ ที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้ในการดำรงชีวิต ต่อไปนะคะเราไปดูประเภทที่สองค่ะ คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองมีมากมาย เช่น เครื่องบินมนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อให้มีการเดินทางทางอากาศที่สะดวก และเร็วมากขึ้น ครกมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนเพื่อใช้ในการทำอาหาร หลอดไฟสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความสว่างในการดำเนินชีวิต รถยนต์สร้างขึ้นมาเพื่อให้เดินทางได้สะดวกและรวดเร็วกฎหมาย สร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมพฤติกรรมทำให้สังคมมีความสงบสุขเรียบร้อย ประเพณีสร้างขึ้นมาเพื่อบ่งบอกแสดงให้เห็นความงดงามของสังคมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบวิชาเสริมประสบการณ์เพียงแค่นี้ แล้วมาพบกับคุณครูได้ในหน่วยการเรียนรู้หรือคลิปการเรียนรู้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ